แมวอยู่บ่นอ แมวอยู่บ่นอมาเด้อกินเป็ดเด้อ แมวไปใส่หมดนอบัดนี้นอ แมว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  มาข้าวสวยมา กินเป็ดแล้วมากินเป็ดแล้ว มาเร็ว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  สวย แมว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  มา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 นี่ ข้าวสวยกินเป็ดนี่มา นี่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  เอ้ยในห้องอย่างเป็ดน่ะกินไหม เป็ดไม่กินไม่แต่เนื้อเนื้อทั้งนั้นเลยกินบ่ กินบ่นี่ กินบ่เป็ด เอาบ่เนาะ โอ้กินอยู่กินอยู่ โอ้กินอยู่ โอ้แมวกินเป็ดครับพี่น้อง แมวกินเป็ดนะครับผมเป็ดตัวง่ายนะครับผมนี่นะครับผมมีแต่เนื้อเนื้อทั้งนั้นเลยนะครับผม แมวกินเป็ด สามสีบ่กินน้ำเพิ่น กินแม่สามสีบ่กินน้ำหมูบ่สามสี สามสีเพิ่นเป็นแมวกุลสตรี เพิ่นบอกให้ เลือกกินแต่เฮ็ดได้ ข้าวสวยข้าวสวยบ่เลือกข้าวสวยนี่เออ ข้าวสวยนี่เก่งไว้บ่เลือกกินไว้บ่อดตายแล้ว จิ้มจุ่มทางไหนพวกนี่จิ้มจุ่มนี่กินบ่เลือกแล้วจิ้มจุ่มนี่กินคือกัน เออข้าวสวยนี่กินเว้ย ไปเคี่ยเขาไปหยังอยู่ไตนะก็เอาไม้ตัวล่ะ ความพยายามนะครับผมความพยายามนะครับผม ความพยายามเอาออกมาได้ไหมก็เขี่ยออกมาเยอะๆสิ เขี่ยออกมาหลายๆเออเอาเอาไม้เอาไม้ เอาไม้แล้วค่อยเขี่ยเอาไม้ อืมกินไม้กินไม้ เออ บ่อดบ่อดบ่อด เป็นแมวที่บ่อดนะครับผม เขาสวยนะครับเขาสวย เขาสวยกินเป็ดเลย เออ มีแต่เนื้อทั้งนั้นเลยกระดูกบ่มีเด้อกระดูกแกเอาบ่ได้เด้อกระดูกกัน กินเอา จังไงจิ้มจุ่มมาบ่ได้กินได้ จิ้มจุ่มเป็นโตเกเรจิ้มจุ่มบ่ได้ อืม กินแบบอย่างอร่อยอร่อยเลยเออกินข้าหันเราบ่ต้องคาบออกมาดอกเออ มันเราบ่ได้มี กระดูกมีแต่เนื้อ เนื้อขาทั้งนั้นเลย มีเนื้อขาทั้งนั้นเลย อืม กินเอากินเอากินเอา เคี้ยวให้ละเอียดได้ไหม กินแล้วบ่ต้องตกใจ นั่นอิ่มแล้วอิ่มแล้วบะ อิ่มแล้วก็ไป อืมไป อิ่มแล้วก็ไป หิวก็มากินไม่เด้อ รอจิ้มจุ่มบานนี้ หิวก็มากินไม่เออไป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 